อุ้ย อุ้ย มือไปโดน เวรกรรม เมาส์ไปโดน สวัสดีครับ เพิ่งตื่น ตะกี้กระชากขึ้นไป ผมคิดว่าน่าจะต้องเคลียร์ออกไปก่อนนะฮะ ถ้าไม่เคลียร์ออกไม่ได้นะครับ ครับตอนเช้าสนุกมาก สนุกยังไงเอ่ย กระชากขึ้นกระชากลงอยู่เนี่ย กระชากขึ้นลงอยู่นะ สนุกมากแสดงว่าเก็บกำไรไปได้ใช่ไหม เนี่ย ก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ <laughs> ได้เวลาเข้างานแล้ว อ่ะ โอเค วันนี้ ไปต่อกันที่ เอ่อ ไปต่อกันที่ไหนก่อนดีวะ <laughs> ต่อกันที่ไหนก่อนดี อืม วันนี้วันพฤหัส โอเค วันนี้วันตั้งสติก่อน เดี๋ยวเพิ่งตื่นไง เพิ่งตื่นแล้วก็ลุกมา ไลฟ์สดเลย อืม ใครที่ติดบายอยู่นะครับ ก็ผมก็แนะนำให้ เคลียร์ออกก่อน หรือถ้าใครจะ หรือถ้าใครจะ อยากลุ้น ผมกลัวว่าลุ้นแล้วเดี๋ยวจะเจ็บ อ่ะ ไปดู เอ่อ ไอ้นี่กัน ไปดู day ของอันนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ ดู day นะ Day เนี่ยเมื่อวานนะครับเมื่อวานปิดค่อนข้างที่จะมี volume sell เนาะมันมี volume sell แล้วก็ เอ่อ ผมมองว่ามันยังไม่ถึงแนวรับ สีฟ้านะแนวรับสีฟ้า ถึงปะวะเดี๋ยวนะตรงนี้ก็มินเมเนาะ ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหกเจ็ดอืม เฉียดเฉียดอะเนาะ เฉียดเฉียด อ่ะ ปุ๊บ ยุง อ่ะไปดูกันนะครับว่าจะมีจุดตำแหน่ง sell ตรงไหนได้บ้างจริงๆมันสามารถ sell ตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามัน มันย่อขึ้นไปที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนี่ยอยู่ตรงที่หนึ่งแปดแปด สงสัยคนที่อยู่ดึกๆเมื่อคืนนี้ยังไม่ตื่นนะ <laughs> สงสัยยังไม่ตื่นแน่ๆ อ่ะ ผมเชียร์ให้เล่นหน้า sell นะครับ ตอนนี้ sell ไปก่อน เอ่ออ่ะ ก็ตาม day เนาะ สวัสดีครับคุณภูดีดเคลียร์ออกหรือยังเพราะว่าเมื่อเช้ามันกระดีดขึ้นไปหน่อย มันข้ามวันแล้วเราต้องมีการอัปเดตนะครับก็เราดูอย่างเงี้ยดู day เนาะดู day เนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่ที่หนึ่งแปดแปดแล้วก็ไปที่สามสองศูนย์หนึ่ง นะครับเพราะนั้นเมื่อตะกี้มันดีดขึ้นไปที่หนึ่งแปดแปด หนึ่งเก้าศูนย์น่ะ เคลียร์เคลียร์ได้ก็เคลียร์เลยเพราะว่า day มันยังมี volume sell นะฮะ แล้วค่อนข้างจะมีไส้ที่ ดูเปรียบเทียบเอานะ ไส้มันเล็กน้อย น้อยกว่าพวกไส้พวกนี้อย่างไส้พวกนี้เนี่ยมันก็จะยาวหน่อยมันก็เลยย่อขึ้นไปได้ลึก สามสิบแปด ห้าสิบอะไรประมาณนี้เนาะ เอออ่าคุณโกนจนาถเมื่อคืน เมื่อคืน <laughs> ผมก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยว่าคุณเคลียร์หรือยังวะเพราะเมื่อคืนคุณเล่น buy ขึ้นมาที่หนึ่งแปดศูนย์ใช่ไหมแล้วมีหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็มีสองสามพันสอง นะ อ่ะ ตอนนี้ต้องยึดแนวต้านตรง เอ่อเดี๋ยวผมเอาสีเหลืองออกก่อนนะครับ ต้องยึดแนวต้านเนี่ยมันมีต้านหนึ่งต้านสองถ้าถ้าขึ้นมาต้านสองเนี่ย จะว่ายังไงเดียวถ้าขึ้นมาต้านสองเนี่ยก็ยัง sell ได้อยู่เพราะว่ามัน มันมีโอกาสที่จะ ย่อลึกขึ้นนะฮะ เอ่อแต่แท่งเทียน day แบบนี้ไม่น่าจะย่อถึงได้นะ ก็วันนี้มาไม่นานนะครับเป็นห่วงคนที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็เลยมาผมก็เคลียร์ไปแล้วเหมือนกัน <laughs> คนก็เคลียร์ไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวโอ้ย หาว่าผมชิ่งคนเดียวไม่ได้ <laughs> ก็เลยเป็นห่วง อ่ะเห็นไหมลงใหญ่เลย ลงใหญ่เลยนะ ใครทนไหวก็ทนไปจนถึง ผมคิดว่ามันอาจจะลงไปอีกประมาณสัก ถ้าดูจาก day มันน่าจะลงไปอีก นะครับมันน่าจะลงไปอีกเพอๆมันอาจจะถึงสามศูนย์เก้าสี่ด้วยครับประมาณสามศูนย์หนึ่ง สาม สาม สามพันหนึ่งร้อยอ่ะเออ นะครับ แต่นี้ผมจะปิดออกแล้วนะ อันนี้ผมจะเล่นแค่สั้นๆนะครับแล้วก็ดูทรงกราฟอีกทีหนึ่งว่ามันจะ ลงเมื่อไหร่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะย่อนะครับ ก็เพิ่งพูดอยู่แบบแบบนี้ เพราะตรงนี้มันมี ฝั่งบายเหมือนกันนะ เมื่อคืนมันขึ้นมา มันพักตัวขึ้นมาสูงอยู่ สองพันสี่ แล้วก็เดี๋ยวจะอัดคลิป เออเขาเรียกอะไรวะ อัดคลิปทำ short video ไปอาบน้ำอะไรให้ไม่เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิป short video อ่ะอันนี้ถ้าสำหรับคนที่อยากเติมนะฮะ เล่น เล่นหน้า sell จะได้เปรียบ เพราะว่ายังเป็น downtrend มี volume sell อันนี้ไม่ทันละอันนี้ไหลละ ห้าสิบก็เล่นเหมือนจะเติมได้เหมือนกันเพราะว่าห้าสิบมันมี จุดที่มัน เนี่ย นะ โอเคทุกคนวันนี้ผมมา ไลฟ์ไม่นานครับไลฟ์แป๊บเดียว แต่ พยายามเลือกเลือกเล่นหน้า sell ไว้นะครับ อย่าอย่าเพิ่งเล่นหน้า buy มันจะเริ่มเล่น buy ได้ก็ต่อเมื่อมัน ทำ high ที่สูงกว่าเดิม โซนนี้ ทำ high ที่สูงขึ้นนะครับมีการยก low ก็คราวนี้ก็ถึงค่อยดูหน้า buy กัน นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอให้โชคดีนะทุกคน สวัสดีครับ